เอามุดน้ำอย่าเฮ็ดให้ก้นฟู ขุดปูอย่าเฮ็ดให้ก้นเงิง เฮ็ดให้สุดขุดให้ถึง สำบายดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรัก <laughs> โอ้ย บ่มีแนวไทย ให้เบิ่งครับฝนตก บานนี้ก็แดดประมาณสี่มื้อห้ามื้อเด้อครับบานนี้ เอามื้อนี้เฮาก็มา ลงรายละเอียดอัปเดตสู่เบิ่งครับอีกมื้อหนึงครับ กะเช็ครถครับเช็ครถเช็ครถเช็คเรือครับ กะ อ่าหกล้อเฮากะมีปัญหาครับ เอา เสียไว้เบิ่งครับ น็อตอัน น็อตแหนบช่วยครับแหนบช่วยนี่ ขาด ขาดดูครับเดี๋ยวนี้ สงสัยแหนบ สงสัยแหนบตัวนี้ แหนบรับน้ำหนักนี่บ่หลายครับต้องต้องเสริมอีกครับจาก จากอันนึงครับ เพราะว่ามาสังเกตเบื้องแล้วขาดปีนี้ มีคนขับ โหดกับว่าจักดอกว่า <laughs> โอ้ย กำลังเช็คครับนี่ขาดเบิดทั้งอัน ทั้งสี่ทั้งสี่หูเลยนะครับเนี่ย หูละสองแน่หูละโตแน่ครับ ขาดเบิด เอาบ่ได้เบิ่งน้ำเพิ่นครับกะ วันนี้เขาก็มาเลาะเบิ่ง กะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ กำลังสีคำครับ สี่โมงหาโมงแรงครับ เมื่อนี้กะ อ่าหลังจากจอด จากถ่ายคลิปมาฮอดมื้อนี้กะโอ้เดือนหนึ่งพอดีครับ ประมาณเดือน หลังจากขุดต่ออยู่ค้ามามื้อนะครับบานนี้ กะงานครับ บ่มีพอปานใดนะครับ แต่ว่ามีงานหนึ่งอยู่ครับ รับใบกะ ขุดสาครับ ขุดสาครับมือ ขุดสาเพิ่นได้ถอยพร้อมครับเอาดินออกพร้อมก็เลย ถ่ายมัน แห้งจักน้อยครับ เอายังคันนี้เลยครับนี่ ยังสิบล้อคันนี้ครับนี่ สตาร์ทบอลได้ติด <laughs> ยกหัวผู้เดียวว่าไรนักหลาย ไล่ล้มว่าไร เอาซุ้มนี่ครับได้ใส่หมอแบตได้ใส่ขวาหมอแบตเข้าไป อ่ะคือรถไปครับติดชึมติดชึมเลยครับนี่ ห้อยถอยลากออกมาแล้วเด้ครับนี่ เอา ขยับเนี่ยจังน้อยแล้วเดินหน้าถอยหลังแน่แล้ว เอา สองคันนี่ผ่านครับนี่ ยังคันนี้ครับนี่ เอามีแต่โกเบนะครับ เหลืองๆนี่ก็โกเบเด้บ่แม่นแนวอื่นเด้นี่ เก้าศูนย์เจ็ด เอส ดี แอล ครับนี่ Mark ทู ตัวเดินใหญ่ครับ ตัวเดินใหญ่ เอา ปุงกีมันก็ ศูนย์จุดเก้า ครับ เอาบ่แม่น <laughs> ศูนย์จุดเจ็ด พอเพิ่นเอิ้นรุ่นนี้พี่ ศูนย์จุดเก้า โอ้ย หลงสาว เอา ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ สตาร์ทติดเบิดครับ เอารถลากก็ไม่มีปัญหาครับ หัวรวมเบิดคู่คัน ขี่เกียร์ขึ้นกินจอดไว้โดน เอาเอาเบิ้งครับ ความเป็นอยู่ปัดหายหน้าหายตาไปใส่น้อเพิ่นน้อว่าซานวันนี้ครับ เอา เบิดแต่ เบิดแต่งวดนะครับ ทะเบียนบ่ทันได้ได้ครับ ทะเบียนบ่เฮ็ดครับ กะ ปีนี้เฮาเอาแค่แต่เบิดงวดก่อนครับนี่ อ่า ทางบริษัทเพิ่นก็ได้ ใบจัดจำหน่ายใบอินวอยซ์อิหยังล่ะเตรียมตาไปจดทะเบียนเรียบร้อยครับ แต่ว่า หนังสือเพิ่นสิ หนังสือเพิ่นมีอัน อายุอยู่แค่หก หกเดือนครับ เพราะว่าเป็น นิติบุคคลครับบ่แม่นบุคคลธรรมดา ถ้าอยากเฮ็ดใหม่ก็ต้อง ภายใน หลังจากเฮาใช้ปิดงวดปิดหยังเรียบร้อย เอกสารออกมา ออกสารก็มาประมาณต้น ต้นต้นเดือนครับ ต้นเดือนกันยายนลงยานี่ครับ ก็ ถ้าไปครับอีกหกเดือนเฮาก็สิบ่คันเฮาสิเอาเฮาสิเฮ็ดทะเบียนเฮาก็อ่า สิได้จ้างเทรลเลอร์ครับจ้างเทรลเลอร์ครับ จ้างเทรลเลอร์เอารถเข้าไป ในอันขนส่งครับขนส่งจังหวัดสกลนครครับในขนส่งในเมืองพุ่น ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกครับ ค่าทะเบียน ค่าจดทะเบียนประมาณหมื่น ค่ารถลากก็ประมาณ แปดพัน ครับ ต้องได้ใช้เงินอยู่ สองหมื่น ครับ กะ เดี๋ยวนี้มีแต่ใบ ออกมาว่าเฮาได้ใช้งวดเบิดอีหลีแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวนี้ ก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ครับถ้าไปเฮ็ดทะเบียน <laughs> ย่านครับย่านหัวลวง เออย่าน ไฟแนนซ์เพิ่นบ่สิถามว่าสนใจอ่า สินเชื่อหยังบ่ก็ว่าไปแล้วครับเพิ่นก็สิโทรมาหาเดี๋ยวนี้ก็โทรมาสองเที่ยแล้วครับนี่ เอา บ่บอกบริษัทเพิ่นครับ <laughs> โทรมาสองเที่ยแล้ว รถเฮาผัดคันเฮ็ดทะเบียนผัดสิมีอ่า การเล่าใจแหน่นิดนึง เฮาก็ ตัดสินใจเอาบ่ทันได้เฮ็ดนะครับบ่ทันได้เฮ็ดมันสิเป็นการ อิหยังก็ล่ะ ให้มีกิเลสมีตัณหาอีกครับมัน บ่สิ้นสุดจักเที่ยอดเอาครับเอา พักไปยาวๆซะก่อน พักไปอีกจักหน่อยครับ สามรถไถเพิ่น <laughs> เบิดงวด <laughs> เอา เอาเอา เสียวอันนี้ให้เบิ่งครับนี่ นี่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  อ่าเอียงนี่ครับนี่เอาทางดับเพลิงหุ่นทางดับเพลิงเขาก็มีครับเรียบร้อยเลยครับทางดับเพลิงหุ่น ปีนี้บ่ทันได้ไปเปลี่ยนอยู่เบิดอายุแล้ว สิไปเปลี่ยนมาไว้ครับ ใส่รถคัน วาย เอ็น สิบเอ็ด เฮา เพราะว่าเพิ่นเก่าหลาย เอออัน สิเว้า มาอันนี้แล้วก็สิเว้าสู่ฟังครับนี่ ตัวเดิน วาย เอ็น สิบเอ็ด ครับนี่ อ่า เฟียงเพนรูดเด้อครับนี่เฟียงเฟียงนี่ นี่นี่ครับนี่ เฟียงเพนรูดอ่า เฟียงรอบนอกครับมันรูดเพิ่นรูดออกนี่ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นของมอเตอร์สวิงครับนี่ ตัวนี้จังสิเป็นอัน ตัวนี้เป็นของอัน ตัวเดินครับนี่นี่เฟียงเพิ่นรูดครับนี่ เฟียงตัวนี้ครับรูด ตัวนี้กับตัวติดเสื้อตัวติดเสื้อตัวนี้ครับอยู่ข้างในนี่ เฮาก็เปลี่ยน เป็นของ จีนครับของจีน เป็นของ วาย เอ็น สิบสอง ครับใส่ ข้างหนึงสิเป็น วาย เอ็น สิบสอง ข้างหนึงสิเป็น วาย เอ็น สิบเอ็ด ครับ ตัวเดิมติดมากับรถครับตัวนี้สิเป็น วาย เอ็น สิบสอง ครับข้างนี้ เพื่อนอายุหลายครับเขาก็เปลี่ยนออก ถามว่าเปลี่ยนออกมันสิดีเท่าของเก่าบ่ มันบ่ดีเท่าของเก่าครับแต่ว่ามันเป็นของใหม่ครับ เฮาก็ได้ โอซีหน้างานแล้วเด้อครับเด้อ ของจีนก็ได้คันใหม่เบิดก็ แนวเหล็กเพิ่นก็สินิ่มนำกันเบิดเนาะมันบ่บ่แม่นเหล็ก ถ้าเฮาใส่ตัวหนึงเป็นของบริษัทครับใส่ตัวหนึงเป็นของอริยะของบริษัทแล้วใส่ตัวหนึงเป็นของข้างนอก มันสิกินกันครับเหล็กนี่ พยายามเด้อครับเด้อคันซื้อทั้งนอกก็คือทั้งนอกเบิดอย่าไปซื้อเอาทั้งในอย่าไปซื้อซับซับบริษัทครับ มันสิกินกันตัวหนึง ของบริษัทที่สิแข็งครับ ของทั้งนอกนี่สิอ่อน ถ้าเปลี่ยนแนะนำให้เปลี่ยนเบิดเด้อครับเด้อเป็นของทั้งนอกให้เบิด มันสิบ่มีปัญหาครับมันเบิดก็ให้มันเบิดไปนำกันเลยนะ <laughs> บ่ต้องให้มันมาตัวหนึงเบิดตัวหนึงบ่เบิดพอรำคาญครับ เฮ็ดให้เฮาเสีย อันนี้ เป็นเฟียงอยู่มอเตอร์สวิงครับนี่ของ ปีที่เฮาว่าซ่อม ซ่อมมันเบิดหลายๆครับเป็นห้าแสนหกแสนครับ สาเหตุสาเหตุเป็นหยังจังได้เปลี่ยนออกนะครับเนาะ ตัว ตัวจังสี่ มีอยู่สี่ห้าอันหมดเลยครับขายเป็นเศษเหล็กเบิดแล้ว เอาสิเอาโอ้คือหนักแท้วะ มันอัน มันเฟียงตัวอยู่ทางใต้เฟียงคล้ายๆตัวนี้ครับมันจะเป็นคล้ายๆตัวนี้แต่มันอยู่มันสิอยู่ทางใต้เนาะครับของของตัวนี้มันสิน้อยกว่ากัน นี่ของมอเตอร์สวิงครับนี่ สาเหตุครับ เปลี่ยนสองเดือนสามเดือนครับ สวิงบ่ไป ก็หาสาเหตุอยู่บักโดนครับ เอาอันนี้เว้าเรื่อง เฟียงตัวนี้รู้ครับมันเกิดจากสาเหตุใดเฟียงตัวทั้งใต้นี่ละ เนาะเดี๋ยวเสียวให้เบิ้ง เอาครับพลิกขึ้นมาแล้วบางอย่างนี่นัก <laughs> นี่ครับนี่ เพื่อนนี่สิไปใส่ต่อ สิไปซุปอยู่ต่อ อ่า เฟียงที่ซุปลงไปหาเฟียงเอวครับนี่ ตัวนี้ไปซุปอยู่ อันอยู่ต่อครับ ตัวอยู่ต่อสิบ่รูดครับ แต่ว่าตัวนี้สิรูดครับนี่ สาเหตุคือ ต่อเพิ่นติ่งได้ครับ เป็นยังไงติ่งได้ ลูกปืนรอบนอกหลวมครับ เขาก็บ่ได้สังเกตแล้วล่ะ เอานี่เด้อ เอฟ ซี เอ อัน คันมันมีปัญหา ลูกปืนนะครับลูกปืนรอบนอก เอา ลูกปืนรอบนอกของ ของเฟียงมอเตอร์สวิงครับ มันหลวม เอาลูกปืนกระตับละเกตแปดพันหมดแล้วครับลูกปืนตับนั่นก็ได้ตับเทิงก็อีก สี่พันห้าพันครับแต่เปลี่ยนลูกปืนนี่สิอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ แล้วก็มีสิ้นอีก งวดนั้นเขาได้เปลี่ยน เขาได้เปลี่ยนหลายครับเปลี่ยนต่อพร้อม อ่าเฟียงตอนก็อยู่ประมาณของ ของทางนอกสิอยู่เก้าพันบาทครับแต่ว่าของบริษัทสิสามหมื่นกว่าบาทครับของแต่เขาเลือกใส่ของบริษัทครับ ใส่ของบริษัทเพราะว่า เอลก็เป็นของบริษัทแล้ว ได้เรียกใส่เป็นของบริษัทเบิด มันเลยเบิดหลายครับปีนั้นปีที่เรา <laughs> นี่แหละครับซ้อมซ้อมไปซ้อมมาซ้อมมาซ้อมไปก็เอา เพิ่นก็อยู่จบเจีย แต่ว่าเขาก็เริ่ม อ่าไล่ซ้อมครับไล่ซ้อมครับ เริ่มเซ็กเริ่มยังครับรถสิบล้อสิบล้อก็เริ่ม สิขยับขยื่นออกมาอาจจะเฮ็ดเบรกมืออื่นมือฮื้อสิแต่งเบรกแต่งเบิกไว้ครับ เฮ็ดผู้เดียวเด้อครับเด้อเฮ็ดผู้เดียว ผมมีเวลา อัปเดตสู่เบิง เฮ็ดไปเฮ็ดเล่นไปครับซ้ำออกงานแดดออกเริ่มออกแล้วครับบานนี้ส่งสัญญาณแล้ว ยามมื้อเช้าก็ อากาศสีเย็นๆครับมีหมอกแน่นิดๆครับ คือสีแม่นล่ะครับ ป่าซิวลงรถตรงลงรีก็เริ่มมันแล้ว เอาบ่มีสาระปานใดครับ อัปเดตสู่เบิง ขึ้นฮอดคือถึงกันคือเก่าครับ ผู้ลางคนเพิ่นกะแสดง <laughs> ความคิดเห็นมาครับบ่ได้กะบ่ได้ตอบเพิ่นก็ตอบเพิ่นทางนี้ล่ะครับนี่ เพิ่นก็ถามอยู่ดอกว่าแต่ว่าหันบ่ได้อั่นลงคลิปตอบเพิ่นเพิ่นว่าอั่นมือใหม่เล่นรถจังไดกะ <laughs> เอาเล่นจังไดก็ได้เด้อ เอฟ ซี เอ้ย ขอให้เป็นเงินสด <laughs> คันสิเล่นคันมักอีหลีว่าคันบ่มักกะคันบ่มักกะผ่านๆว่าคันตัดสินใจแนวอื่นได้มีทางเลือกแนวอื่นกะพยายามหลีกเลี่ยงครับรถบ่มีเพิ่มครับรถคู่มือนี่แฮงถือคักครับปานปีสี่สิบครับ คนผัดมีเงินแหน่ซื้อรถบ่ค่อยมีงวดครับซื้อมาแล้วก็ประกาศขายครับแบบถึกๆทีๆไปแล้วเอาถ่ายเบิ่งครับประมาณนี้ครับผมรถก็เหยียบขี้ดินขี้ดอนไปสภาพบ่ปานใดเด้อครับปีนี้บ่ได้บ่ได้แต่งเลยล่ะภายนอกปล่อยตามยถากรรมเงินใส่งวดเบิดแล้วเอาจากกันไปครับเงินแสนจะได้ขาดบ้านเงินล้านจะได้ขาดกระเป๋าอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงแข็งแรงครับสุขุสุคนร่ำรวยสบายดีครับผม